สวีดัสสวัสดีวันนี้พบกับ Review Man รีวิวแบบแมนแมนอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กับเสียงแมนรถแห่โฆษณานะครับวันนี้
ส่วนพี่ริวเป็น
ส่วนพี่ริวก็จะเป็น
ตากล้อง
ตากล้องแบกกล้อง
เออวันนี้วันนี้ใช้กล้องดีหน่อยก็เลยต้องไม่ได้ใช้ GoPro
ต้องต้อง ต้องแบกอะ
ต้องแบก อ่าวันนี้จะไปไหนกันแมนวันนี้เราจะไปไหนกัน
แบกกล้องเรา วันนี้อ่ะวันนี้เราจะไป อะไร long run long run นะ long run test drive ของ by Nissan Kicks e-Power
อ่า
จากวันนี้ก็จะมี แขกพิเศษกิตติมศักดิ์เลยนี่ รถเมล์
สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่อรถเมย์ค่ะ
อ๋อชื่อน้องรถเมย์เนาะเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยคุยอีกทีนึง
ค่ะ
เราก็จะมีอีกคนหนึ่งใครนะวันนี้จะเป็นคนขับรถให้เรา
สวัสดีครับเอ่อ
สวัสดีครับ
คนเดิมมาเซลเบน
อ่าอันนี้จะเป็นพี่เบนซ์นะครับที่จะไปกับเรา
คุณนาคุณตา
โอเค
ตามช่องต่างๆ
อ่าอ่าโอเคถ้างั้นเราจะออกตัวเราจะไปไหนกันบ้างวันนี้แมน
วันนี้อ่ะวันนี้ต้องถามเซเว่นนี่ว่าจะพาไป test รถในระยะที่ไหนยังไงกันบ้าง
อ่าวันนี้เราจะไปไหนกันพี่เบนซ์
ก็วันนี้จริงๆกิจกรรมเนี่ยครับที่จัดมาครับจะเป็นของนิสสันนะครับ กิจกรรม Long Run Test Drive นะครับ ก็จะเปิดประสบการณ์ใหม่ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับนะครับ กินเที่ยวดื่มนะครับเอ่อจะเป็นการ test drive นะครับร้อยกิโลเมตรนะฮะวันนี้เราไปกันร้อยโลเลยก็
ร้อยโลกินเที่ยวดื่มดื่มอะไรกันดีอะ
ก็อ่าเดี๋ยวผมพาไปจุดจุดพักแรกก่อนก็คือ
<laughs>
อ่า
โอ้พอพอพูดถึงเรื่องดื่มลิ้นรัวเลยเดี๋ยวผมพาไปจุดแรกก่อนนะครับ ก็จะไปเป็นร้านกาแฟอวารอนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเลี้ยงเครื่องดื่มกาแฟ
โอเค
หรือว่าสั่งอย่างอื่นก็ได้ครับ
โอเคงั้นเราไปกันเลยครับ
โอเคครับ
อ่าตอนนี้กำลังเรียนทำขนมอยู่ค่ะ จะเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆค่ะ ชื่อว่าร้าน Safe House Bakery ค่ะ แถวบ้านคลอง
อืม อืมประมาณเมื่อไหร่ประมาณเมื่อไหร่
ตอน อ่าประมาณเหรอ ตอนนี้ยังก่อนค่ะตอนตอนนี้กำลังให้สถาปนิกมาออกแบบอยู่
อ๋อ
ออกแบบตึกหรือออกแบบขนม
เดี๋ยว ออกแบบขนมค่ะ เฮ้ยไม่ใช่สิออกแบบร้าน
เฮ้ยสถา สถาปนิกออกแบบขนมไม่ใช่ออกแบบร้าน
คือตอนนี้ก็รับจัดเบรกนะคะ อย่างเช่นพวกเค้กกล้วยหอม พวกอ่าบราวนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเบรกเบรกนี่อะไรดิสหรือดัม
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเบรกเบรกแบบว่า
เบรกอาหาร
อ่าเบรกอาหาร
อ่า
อ๋อ
อ่าโอเคครับ ก็ขออนุญาตนะฮะช่อง Review Man นะครับขออนุญาตยึดช่องแป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับ เปลี่ยนเอ็ม
ก็
ซี เปลี่ยน เอ็มซี
เปลี่ยนเอ็ม ซี นะฮะอ่าก็วันนี้เราอยู่ที่อวารอนแล้วนะครับอ่าอยู่กับน้องเมย์น้องเมย์เป็นไงครับ อาหารวันนี้
รสชาติดีค่ะเค้กอร่อยมากเลยค่ะ
วันนี้สั่งอะไรบ้างเอ่ยมี
อ๋อจำชื่อไม่ได้เลยมีเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็มีอ่าบราวนี่ค่ะ
บราวนี่ อันนี้เป็นช็อกโกแลต signature นะครับสามจานนี้อ๋อมีมีอีกจานหนึ่ง
ใช่ ใช่หมดไปแล้วไม่เหลือเลย
โอเคหมดแล้วอร่อยจัดเลย
อร่อยมาก
โอเคครับ แล้วก็บรรยากาศรอบร้านเป็นไง
บรรยากาศดีค่ะ
อ๋อ ก็หลังจากที่นั่งรถมากับพี่อะเป็นไงบ้างครับ การขับขี่การโดยสารโอเคไหม นิ่มไหม
นิ่มค่ะ
นิ่มเนาะ
คนขับขับนิ่ม
โอเค อันนี้อิ่มไหมครับเนี่ย อิ่มยัง
อิ่มค่ะ
อิ่มนะ เดี๋ยวเผื่อท้องไว้ เดี๋ยวพี่พาไปอีกร้านหนึ่งเดี๋ยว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 ไปทานข้าวกัน โอเคครับ
อ่ะต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ต่อไปอ่ะต่อไปเราจะไปร้านหุ่นไล่กากันนะจ๊ะตอนนี้ก็
ไปทำอะไรหุ่นไรกา
ไปกินข้าวสิรออะไรล่ะ
ไปกิน <laughs> โอเคงั้นเราก็ไปกันเลย
<laughs> เฮ้
บาย เป็นไงบ้าง feeling ครั้งแรก
ก็นิ่มนะคะ
นิ่ม
ใช่โช้คนิ่มมาก
ใช่แต่จังหวะออกตัวใหม่ทีไหม
อ๋องงเลย
ถ้าจะออกตัวก็เบรก
ขอบคุณนะคะ กิจกรรมดีๆจากนิสสันค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันกิจกรรมสุดท้ายกันที่ร้าน หุ่นไล่กากับกิจกรรม Long Run Test Drive by Nissan e-Power ซึ่งเป็นกิจกรรมขับรถ หนึ่งร้อย กิโลกันเลยทีเดียวว่า หมดวันนะว่าไงดีว่า เที่ยวกับ Nissan เอ็ม วัน พิษณุโลก ใครอยากทดลองขับ Nissan e-Power รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ก็ ติดต่อที่ Nissan เอ็ม วัน พิษณุโลก สาขาสำนักงานใหญ่ท่าทองกับ สาขาในเมืองได้เลย